สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นเฉพาะ นวดแขนนวดรีด ด้วยศอกนั่นเอง หลายๆคลิปก็เป็นนวดแบบออยแต่แบบ รีดด้วยนิ้ว คลิปนี้ก็รีดด้วยศอกเดี๋ยวจะอธิบายให้ชัดเจนอันดับแรกก็เปิดผ้า เบสิก3รอบหรือว่าให้ทั่ว แล้วก็ลงศอกได้เลย ลงศอกในลักษณะนี้ จากปกติแล้วเราลงมือหรือว่านิ้วรีด แต่ถ้าเป็นลูกค้า ไซส์ฝรั่ง แล้วนวดหนักหรือว่า ลูกค้าที่ออกกำลังกายฟิตเนส มีกล้ามก็สามารถใช้เทคนิคหรือว่าสไตล์นี้ ไปปรับใช้ได้เลยเราก็จะรีดตามแนว กล้ามเนื้อ น้ำหนักลงได้เท่าที่ลูกค้ารับได้นั่นก็คือลงไปเลยถ้าลูกค้ารับไม่ได้เขาก็จะบอกเราหรือไม่ก็เขาก็จะมีอาการเกร็ง นั้นเราก็หยุดไว้ ศอกเราก็ใช้ได้ข้างไหนที่ตัวเองถนัดก็ลงได้เลย ขึ้นลงตอนลงคือเน้นตอนขึ้นก็คือเน้น ศอกบางทีก็จะใช้เป็นท่อนแขนถ้าเป็นแขนท่อนล่างท่อนล่างนี่จะใช้ท่อนแขนใกล้ๆกับ ปลายศอกของเราแต่ไม่ได้ใช้ปลายศอกจิกนะ จะใช้ท่อนแขนกดกลิ้งน้ำหนักลงเต็มที่หลังจากนั้นก็กางแขนลูกค้าออกแล้วก็รีดยาวเว้นข้อต่อหรือว่าข้อพับน้ำหนักเราจะยกไว้ หลังจากนั้นก็ลงได้เลยตรงนี้ก็ใช้ท่อนแขนแล้วก็ศอกแหลมร่วมด้วยได้ เป็นเทคนิคดีๆคลิปสั้นๆแต่ว่านำไปปรับใช้ได้ผลดีแน่นอน ใครที่ชอบก็ คอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้จะได้มีกำลังใจในการนำสิ่งดีๆมาแชร์มาแบ่งปัน อันนี้ก็รีด แขนท่อนล่าง เป็นท่อนแขนรีดได้เลยเว้นแต่ลูกค้าคนไหนที่ชอบหนักจริงๆก็ลองใช้ศอกแหลมกด รีดไล่ อย่าลืมว่าเว้นข้อต่อข้อพับเพราะว่าแรงจากศอกนี่เยอะ บางที หมอนวดอย่างเราก็จำเป็นมากที่ต้องใช้ศอกหรือว่าการเหยียบกดคลายมันจะคลายได้ดี อย่าลืมว่ากล้ามเนื้อเรามันจะเป็นมัดเป็นมัดอยู่ตรงที่ แขนท่อนบนแล้วก็แขนท่อนล่างใน ลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็รีดนิ้วไล่ออกสุดปลายนิ้ว ไล่จากฝ่ามือขึ้นมาจนสุดปลายนิ้ว 1 รอบ 2 รอบได้ เท่าที่มีเวลา เพราะบางคนก็ชอบให้นวดแขนนะ เพราะว่าปวดแขน หลังจากนั้นก็ หมุนข้อมือดึงเรือนดันนี่ ท่านี้ก็จะเป็นท่าพิเศษของสไตล์ของเราก็คือ ลูดยาว เห็นว่ายกธรรมดาแล้วก็ลูดลักษณะนี้เหมือนจะไม่มีแรง แต่ลูกค้าหรือว่าผู้ที่ถูกนวดเนี่ยจะรู้สึกดีแล้วก็ได้แรงดีมาก บางคนก็อาจจะยกแขนไม่ขึ้น เราค่อยๆยกแล้วก็รีดดึงคลึง ยกแล้วก็วาง กด ใต้หัวไหล่นะ จะไม่กดตรงหัวไหล่ กดเพื่อคลาย แล้วจากนั้นก็เบสิก 2-3 รอบเพื่อจะให้ลูกค้ารู้ว่า เสร็จแล้ว อันนี้คือ ในการนวดแขนแบบใช้ศอกรีดได้เลย ปิดผ้าซับน้ำมันเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเรา ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะกดที่ปุ่ม Super Thanks ขอบคุณได้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า